ไปตอนไหนนางเอกดังแพ็คกระเป๋าเผลอแป๊บเดียวเช็คอินฝรั่งเศส เป็นนักร้องนักแสดงและนางแบบที่โด่งดังสำหรับพิมพิมประภาตั้งประภาพรอดีตนางเอกช่องเจ็ดที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นอิสระแล้ว พิมพิมประภาเริ่มเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักร้องวงชิลลี่ไวช็อกและสวีทดีรวมทั้งเป็นที่รู้จักมากขึ้นในบทฟ้าใสโบตันจากผลงานละครเรื่องกันละครั้งหนึ่งในหัวใจก่อนหน้านี้พิมพิมประภาเธอได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พร้อมทั้งถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ได้รับชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเองและในทริปเดียวกันนี้เธอได้บินไปต่อที่ประเทศฝรั่งเศสและได้ถ่ายภาพสวยๆซึ่งฉากเบื้องหลังนั้นก็คือหอไอเฟลสัญลักษณ์ประจำกรุงปารีสนั่นเองเรียกได้ว่าบินครั้งเดียวเก็บเที่ยวให้ครบเลยขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ